สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ จะมารีวิวในส่วนของกรอบตรงรุ่นจอตรงรุ่นนะฮะของตัว nissan sylphy นะฮะ 2013 นะฮะมาพร้อมกับจอ Ram 6 นะฮะมาพร้อมกับ 360 นะฮะมาดูกัน นี่ฮะกล้อง 360 นะฮะคมชัดมากเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็สามารถหมุนเป็น 360 ได้ นี่นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆ ครบนะฮะมาดูกันนะฮะ control พวงมาลัยนะฮะใช้งานได้ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะถ้ากดซอสนะฮะ จะเข้า 360 ทันทีนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของเลื่อนนะฮะต่างๆ ตัวนี้สามารถรองรับแอปได้หมดเลยนะฮะลงไว้ให้ ดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ นี่นะฮะ nissan sylphy นี่นะครับ อันนี้เป็นแอปสำหรับ ดูส่วนของทีวีออนไลน์นะครับ สามารถใช้งานได้ เร็วมากนะครับ เป็น Ram 6 นี่นะฮะ อันนี้เป็นฟรีทีวีนะครับ นี่นะ
เรียกทุกคนกลับมาเร็กซ์เราจะไปแล้ว
เสียงดีมากนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ แอปต่างๆนะครับ ที่ลงไว้ให้อีกก็จะมี ในส่วนของตัว ดูหนังนะครับ YouTube ใช้งานได้ จอสีสวยมากนะครับ จอสีสวยจริง เร็วมากนะฮะ นี่ฮะเร็วมาก แล้วก็คือ 360 นะฮะคมชัดมากจริงนะครับ ถ้าใครใช้ nissan sylphy นะฮะสามารถมา ติดจอตัวนี้ได้เลยนะครับถือว่า สวยงามจริงๆนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาดูได้หมดนะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ